สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร่วมงานต้อนรับ แขกบ้านแขกเมืองที่มาเยี่ยมโฮมสเตย์ นครลำดวนของเรานะคะ อันนี้ที่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้จะมีแขกมาเยี่ยมโฮมสเตย์บ้านดวนใหญ่ของเรานะคะ หมู่ที่ 16 อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะเรามาชมบรรยากาศโดยรอบทั่วๆไปกันก่อนนะคะ เพราะว่าแขกยังไม่มานะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ที่ได้รับการรองรับระดับประเทศนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะรักษาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ของหมู่บ้านนะคะของจังหวัดศรีสะเกษไปด้วยนะแก่ของหมู่บ้านนะคะของจังหวัดศรีสะเกษไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลยค่ะ ป้ายโฮมสเตย์ของเรานะคะ เป็นป้ายโฮมสเตย์นครลำดวนนะคะ ดูนะคะ เป็นป้ายโฮมสเตย์นครลำดวนนะคะ การตกแต่งก็จะเน้นกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะคะ ก็ดูนะคะ ถือว่า เป็นโฮมสเตย์ที่ค่อนข้างที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆบางส่วนไว้ด้วยนะคะ พามาชมบรรยากาศก่อนนะคะ เพราะว่าแขกก็ยังไม่มาก็มาชมรอดูบ้านต่างๆของโฮมสเตย์สักหลังสองหลังนะคะ เพื่อเอาบรรยากาศก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นบ้านป้าหอมค่ะ ซึ่งเป็นรองรับกลุ่มโฮมสเตย์นะคะ จะมีมาเยี่ยมเยือนมีแขกมาเยี่ยมเยือนในหมู่ 16 ของเราหมู่บ้านโฮมสเตย์ของเรานะคะ อยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่เดือนละหลายครั้งทีเดียวนะคะ บรรยากาศไทยๆนะคะ สมัยเก่า ประยุกต์นะคะ ก็มีความสวยงามทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนตอนนี้ก็เป็นกลางวันนะคะ แต่ถึงแม้จะแดดจะร้อนแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ถือว่าเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนมากนะคะ ลมเย็นๆพัดมานะคะ ได้บรรยากาศทีเดียวนะคะ ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะวันนี้ก็เป็นบ้านที่รองรับโฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นบ้านกึ่งไม้ประยุกต์นะคะ รองรับโฮมสเตย์รองรับแขกบ้านของเมืองของเราเป็นประจำนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ประยุกต์นะคะ รวมไว้งดงามเป็นแผ่นทีเดียวนะคะ แผ่นทีเดียวค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านของบ้านโฮมสเตย์นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ร่มรื่นมากทีเดียวค่ะ ดูการจัดนะคะ รองรับแขกเป็นประจำนะคะ จัดได้น่ารักนะคะ และก็นี่ค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศข้างหน้านะคะ สวยสดงดงามทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่มองเห็นก็คือบ้านนะคะ เป็นบ้านหลังที่จะรองรับโฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะมีด้วยกันหลายหลัง เอามาให้ดูนะคะ เอาป้ายนะคะ การรองรับนะคะ ดูนะคะ ป้ายรับรองนะคะ บ้านโฮมสเตย์ของเรานะคะ ป้ายรับรอง ก็จะมีติดนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราได้รับรองมาตรฐาน ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีที่ล้างมือด้วยนะคะ ประยุกต์น่ารักทีเดียวค่ะ นี่ มีแอ่งน้ำแบบ ที่ดูด้วยนะคะมีกระบวยนะคะ กระบวยนะคะ ตักน้ำนะคะ สวยงามมากทีเดียวนะคะ กระบวยนะคะ ตักน้ำ มีน้ำเต็มตุ่มนะคะ มีกระบวยตักน้ำมีน้ำเต็มตุ่ม ประดับตกแต่งได้ค่อนข้างงดงามนะคะ ดูนะคะ มาดูบรรยากาศอีกทีนะคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเยี่ยมชมนะคะ หมู่บ้านโฮมสเตย์ ของบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่หมู่ 16 นะคะ นครลำดวนโฮมสเตย์ค่ะ